อืม ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างใน ตึก ยื่นบัตรยื่นอะไรแล้วเรียบร้อย รอการเข้าตรวจ ตอนนี้เราก็อยู่ห้อง ที่เขาให้นั่ง รับรอง คนไข้ที่มาเยือนที่โรงพยาบาล ภาษาไทยให้ดู ภาษาไทยให้ดูข้างๆมีโทรทัศน์ให้ดูด้วย ข้างนอกเป็นเคาน์เตอร์ คนก็ไม่เยอะนะ คนไม่เยอะวันนี้ อันนี้มันเป็นตึกตรวจ ก็อยู่ห้อง โอ้ ดูแลดีเอาให้เอาว่า มีเก้าอี้ให้นั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว มีเก้าอี้ให้นั่งหกตัว เออ คนมีหลายครับ คนหลายล่ะวุ่นวาย คนมีหลายสาวผู้ไทยมัก มีโทรทัศน์ให้ดูมี หนังสือ ขณะนั่งรอให้มีหนังสือให้อ่าน มีหนังสือให้ดูรูปไป มีหนังสือให้อ่าน มีหนังสือให้ดูรูปไป อืมใครอ่านไม่ได้ก็ดูรูปเอา อือฮึ ขณะนั่งรอ อืม ดีอ่ะ คนไม่เยอะ Today idag no idag Vi kvar no så vi Inga person.
Här.
Mm. Inga bra. เปลี่ยน person <laughs> ให้ดู มีโทรทัศน์น้อยให้ดูด้วย มีหนังสือให้อ่าน หนังสือมีสองที่ จุดนี้ แล้วก็ใกล้ๆโทรทัศน์อีกจุดหนึ่ง อืม โอเค โรงพยาบาลใหญ่ ก็จะประมาณนี้อะจ้ะ โรงพยาบาลเล็ก เหมือนบ้านเราก็มีที่ เมืองกายุงบีที่เมืองสาวผู้ไทยอยู่ อันนั้นเขาไม่มีที่ ถ้าเช็คใหญ่ๆ เช็ค แต่ว่าเช็คใหญ่ๆ เช็ค ที่เราเช็คกันเราก็ต้องมาที่เมืองลุ่น ขับรถมาสองชั่วโมง <laughs> กลับอีกประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเนาะไม่ถึงสองชั่วโมง ขากลับอีกก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ยาย ยาย prata myself วิดีโอ สาวผู้ไทยมาบ่อยแล้วค่ะโรงพยาบาลนี้ มาเป็นเพื่อนสามีสาวผู้ไทยมาบ่อยแล้ว ตอนช่วงที่สาวผู้ไทยมาใหม่ๆ ตอนช่วงที่สาวผู้ไทยมาอยู่ที่สวีเดนใหม่ๆ สาวผู้ไทยเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปทุกวัน สองเดือน <laughs> มาเป็นเพื่อนสามี รักษาสุขภาพเนาะ ดูโทรทัศน์วนไป อู้ย โทรทัศน์น้อย นี่ ที่อ่านหนังสือ จะซื้อหนังสือ อันนี้โทรทัศน์ เนี่ย อย่าแว่นตา ไปแล้ว เขาเรียกแฟนสาวไทยเข้าไปเช็คแล้วไปเช็คร่างกาย ประจำปี เช็คร่างกายเช็คดู เช็คก็ดีกว่าไม่เช็คเนาะ เช็คก็ดีกว่าไม่เช็ค ดูแลสุขภาพอายุเราเยอะแล้ว เช็คร่างกายครั้ง เราต้องรักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพ นะ เป็นไงบ้าง พูดดังไม่ได้นะ พูดดังไม่ได้แต่สาวผู้ไทยก็นั่งอยู่คนเดียวหรอกค่ะตอนนี้ แต่ก็พูดดังไม่ได้แต่ก็อยากพูดคุยทักทายพ่อแม่พี่น้องเพราะเสียงเริ่มดีแล้ววันเนี้ย เสียงเริ่มหายแล้วที่หายค่ะที่หายหน้าไปหลายวันเนี่ย เป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยไม่ใช่อะไรนะไม่สบายเป็นไข้หวัด ไอด้วย แล้วพูดไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ออกมาทักทายเพื่อนๆมีแต่ลงคลิป สั้นลงอะไรอย่างเงี้ยแต่สาวอุทัยไม่สบายแต่สาวอุทัยก็ ยังไปกิจกรรม เกือบจะทุกวันเหมือนเดิมจ้ะสาวผู้ไทยขาเลาะจริงๆ กับสามีเนี่ย จะอยู่บ้านได้ไม่ถึงครึ่งวันน่ะนอกจากถ้าป่วยมากๆจริงๆถึงจะอยู่ อันนี้ยังไปได้มาได้แค่เสียงมันไม่มีแค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้ถ้าหาหมอเสร็จแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย ก็กะว่าจะไปซาวน่ากันต่อ ซาวน่าว่ายน้ำให้ร่างกายอบอุ่นนิดหนึ่ง สาวผู้ไทยชอบซาวน่า ชอบชอบชอบมากตั้งแต่ไหนแต่ไร เป็นคนชอบซาวน่าชอบ อบผิวอบสมุนไพรอะไรแบบนี้ ถ้ามี สาวไทยจะเป็นคนชอบแบบนี้ อืม ไปไหนเด้อคิดถึง ไปถึงไหนแล้วคิดถึงเพื่อนๆนะคะสาวผู้ไทย สะใภ้สวีเดนจากใจ รักทุกคนค่ะให้กำลังใจ รักนะ สาวผู้ไทยก็ ขอบคุณค่ะเออแล้วก็อย่างหนึ่งอยากจะมา ขอขอบคุณสู้กุสุคนนะ ที่ขอสาวผู้ไทยให้รับเป็นเพื่อน Facebook เขาแจ้งสาวผู้ไทยมาบอกว่าสาวผู้ไทยไม่สามารถรับเพื่อนได้นอกจากจะเอาเพื่อนคนเก่าออก อู้ เพราะว่ามันเต็มพิกัดแล้วอ่ะสันเพื่อนเยอะแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อจ้าสาวผู้ไทยก็เยอะลาบมืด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 สุขุสุคนนั่นแหละ แต่ทีนี้มันทำไม่ได้ เพราะ Facebook แจ้งมาอย่างนี้สาวผู้ไทยทำไงอ่ะก็ต้องทำตามกฎตามเกณฑ์เนาะเขาบอกว่าถ้าคุณจะรับเพื่อน เพิ่มคุณต้องลบเพื่อนเก่าออก จากสิไปลบบันไดละมันนี่ ไปลบหมู่ก็เลยผู้เลิกก็มีอย่าลบออกเนาะ ไปรับแล้วก็มีอย่าลบออกแต่ก็ค่อยดูอีกทีหนึ่งจ้าสวัสดีจ้าเจอกัน